เมื่อชายคนหนึ่งเขาเนี่ยถูกจับมาขังอยู่ในห้องขังประหลาดนานถึง สิบห้า ปี โดยที่มันเนี่ยก็ไม่มีทางออกอื่นเลย และเขาเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก หกสิบห้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Oldboy กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันจะเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่นักธุรกิจหนุ่มนามว่าโอแทซู โดยเขาเนี่ยก็ได้ถูกตำรวจจับข้อหาเมาแล้วไปลวนลามแฟนชาวบ้าน ทำให้เขาเนี่ยก็เลยกลับไปงานเลี้ยงวันเกิดของยุนฮี ลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาไม่ทัน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เขาเนี่ยก็ออกมาจากโรงพักได้ เพราะว่าจูฮวานเพื่อนของเขาเนี่ยมารับตัวออกไป ซึ่งก่อนกลับบ้าน แทซูเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์สาธารณะในตู้โทรกลับไปหาลูกสาวก่อน โดยในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้จูฮวาน เพื่อให้เขาเนี่ยคุยกับเด็กหญิงแล้วก็จาฮวอนภรรยาของเขาให้ก่อน แต่พอจูฮวานเนี่ยหันกลับมาอีกที แทซูเนี่ยก็หายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ และในขณะที่จูฮวานเนี่ยกำลังมึนงงอยู่นั้น ที่ทางด้านของแทซู เขาเนี่ยก็ได้ถูกจับตัวไปขังไว้ในห้องพักเล็กๆในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าทำไมตัวเองถึงถูกจับมาอยู่ที่นี่ และในทุกๆวัน อาหารเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาในห้องผ่านช่องเล็กๆ ตรงด้านล่างของประตู ที่เขาเนี่ยไม่สามารถเปิดมันออกไปได้ และบ้านเนี่ยก็ไม่มีทางออกอื่นในห้องเลย โดยเขาเนี่ยก็อยู่ในนั้นจากเดือนเป็นปี จากปีเนี่ยเป็นหลายปี จากที่เคยโวยวายให้คนที่จับตัวเขามาช่วยบอกที ว่าเขาเนี่ยต้องอยู่ในนี้นานแค่ไหน แต่พอเวลาเนี่ยดำเนินมาถึงตอนนี้ เขาเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไรแล้ว แต่ก็ทำได้แต่อดทนอยู่ในห้องนั้นต่อไป อย่างที่เขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือก และทุกวันที่เขาอยู่ที่นี่ ทุกครั้งที่มีเสียงเมโลดี้ดังขึ้น มันเนี่ยก็จะมีการ์ดบางอย่างถูกปล่อยตามเข้ามาในห้อง ก่อนที่แทซูเนี่ยจะง่วงและหลับไป ซึ่งระหว่างนั้น เขาเนี่ยก็จะถูกตัดผม เปลี่ยนเสื้อผ้า ทำความสะอาดห้องให้ พร้อมกับเจาะเลือดของเขาไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ซึ่งตัวของแทซูนั้น เขาเนี่ยก็มีเพียงทีวีเครื่องเล็กๆเป็นเพื่อนฆ่าเวลา แต่แล้วอยู่มาในวันวันหนึ่ง เขาเนี่ยก็ได้เห็นข่าวในทีวี ที่บอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยถูกปาดคอตาย และตัวของเขาเองเนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าฆ่าภรรยาตัวเอง พอจากตัวอย่างเลือดและรอยนิ้วมือที่พบในที่เกิดเหตุนั้น มันเนี่ยก็ดันไปตรงกับเลือดของเขาด้วย ทำให้แทซูเนี่ยก็เลยคลั่งไปอยู่พักใหญ่ และหลังจากที่เวลาได้ผ่านล่วงเลยไป ทางด้านของแทซู เขาเนี่ยก็เริ่มลุกขึ้นมาเขียนชื่อบุคคลทั้งหมด คนที่เขาเนี่ยเคยหาเรื่องและทำร้าย และก็จดบันทึกเรื่องราวที่เขาเคยทำเลวกับใครต่อใครไว้มากมาย และเขาเนี่ยก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำชั่วมามากเกินไปแล้ว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาเนี่ยก็จะรอวันที่จะได้ฉีกร่างคนที่ขังเขาไว้แบบนี้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเริ่มต้นออกกำลังกายฝึกศิลปะการต่อสู้โดยเขาเนี่ยก็มีกำแพงห้องเป็นคู่ต่อสู้และก็ใช้ตะเกียบหนึ่งข้างที่ได้มาเกินในวันหนึ่งค่อยๆขุดรูกำแพงหลังหัวเตียงไปเรื่อยๆ จนหลังจากที่ผ่านไปสิบสี่ปีเขานี่ก็เจาะกำแพงห้องออกไปจนเขาได้ยื่นมือออกไปลองน้ำฝนข้างนอกมากินได้และเขาเนี่ยก็มีความหวังอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเนี่ยจะได้ออกไปจากที่นี่ และพอวันเวลาได้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเข้าสู่ปีที่สิบห้าเขาเนี่ยก็ได้ถูกสะกดจิตก่อนจะถูกจับยัดใส่กระเป๋าเดินทางและก็ไปปล่อยไว้อยู่ที่ชั้นดาดฟ้าที่ตึกแห่งหนึ่ง ทำให้เขาเนี่ยก็เลยได้เห็นแสงอาทิตย์เป็นครั้งแรกแต่ตาของเขาเนี่ยก็แทบจะสู้แสงไม่ได้ ซึ่งที่บนตึกนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย โดยแทซูเนี่ยก็ดีใจที่ได้เจอคนเป็นๆอีกครั้งจนเขาเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมา และเขาเนี่ยก็นั่งเล่าเรื่องของตัวเองให้ชายคนนั้นฟัง แต่เมื่อเขาเล่าจบเขาเนี่ยก็เดินหนีไปทันทีและก็ไม่รอให้ชายคนนั้นได้มีโอกาสเล่าเรื่องของตัวเองบ้างเลย ทำให้สุดท้ายแล้วชายคนนั้นเนี่ยก็เลยกระโดดลงมาตายจนได้ และพอเขาเนี่ยได้ออกมาจากตึกที่เขาโดนเอามาปล่อยตอนนี้เนี่ยโลกภายนอกเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปมากตึกต่างๆเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดและเขารู้ดีว่าติดต่อหาใครไม่ได้เพราะเขาเนี่ยโดนหมายหัวคดีฆ่าเมียตัวเองอยู่ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยทดลองใช้ฝีมือที่ฝึกฝนมาตลอดสิบห้าปีกับแก๊งเด็กวัยรุ่นแก๊งหนึ่งที่พวกนั้นเนี่ยด่าเขาด้วยคำศัพท์ที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในทีวีเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเดินเข้าไปดึงบุหรี่ของเด็กพวกนั้นมาสูบหน้าตาเฉยเลย แต่ทว่าหมัดของเขามันเนี่ยก็เอาชนะเด็กพวกนั้นมาได้ และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นอยู่ดีๆเนี่ยก็ได้มีชายซอมซ่อคนหนึ่งได้เอาเงินกับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งมายื่นให้กับเขาพร้อมบอกว่าไม่ให้เขาเนี่ยถามอะไรเพราะว่าชายคนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนกัน และพอรับโทรศัพท์กับเงินมาแล้วแทซูเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปในร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งเพื่อจะสั่งเมนูที่เขาดูมาจากในทีวีกิน โดยตอนนั้นเองเขาเนี่ยก็ได้รับสายจากชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมบอกว่าตัวเองคือใครบอกแค่ว่าเขาเนี่ยรีบๆไปหาเร็วๆก็พอ และพอได้ยินแบบนั้นทำให้หลังจากที่วางสายไปแทซูเนี่ยก็เลยลงมือกินปลาหมึกเป็นๆที่เขาสั่งเข้ามาเข้าไปทั้งตัวก่อนที่เขาเนี่ยจะหน้ามืดหมดสติฟุบลงไปกับโต๊ะ เนื่องจากการที่เขาเนี่ยไม่ค่อยได้รับแสงแดดทำให้เขาเนี่ยขาดวิตามิน เอ และ อี พอเป็นแบบนั้นทำให้เชฟสาวอย่างมิโดจึงได้พาเขากลับไปนอนพักที่ห้องของเธอก่อน และเมื่อมาถึงที่พักแล้วเธอเนี่ยก็ได้ดูแลจนเขาไข้ลดลง และเธอเนี่ยก็ได้อ่านบันทึกของเขาทุกเล่มในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังสลบไป แต่พอฟื้นขึ้นมาเขาเนี่ยกลับคิดจะมีเซ็กกับเธอ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยพยายามจะขัดขืนจนเขาเนี่ยต้องหยุดโดยรู้สึกแย่ที่ตัวเองเนี่ยทำตัวไม่ดีจึงได้รีบแต่งตัวและจะไปจากเธอ แต่เธอเนี่ยกลับไม่ได้โกรธเขาเพราะพอได้รู้เรื่องของเขาเนี่ยก็เข้าใจและเธอเนี่ยก็รู้สึกชอบเขาด้วย แต่ทว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังเร็วไปที่จะมีอะไรกันเพราะพวกเขาเนี่ยยังรู้จักกันไม่ดีพอ แถมเธอเนี่ยก็ยังให้สัญญาว่าเมื่อไหร่ที่เธอพร้อมแล้วเธอเนี่ยจะยอมทำกับเขาอย่างแน่นอน แต่ถึงเธอจะพูดออกมาแบบนั้นเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเรื่องไปคุยกับเขาเรื่องที่เขาเนี่ยเห็นมดเดินอยู่ในตัวแทนและก็ปลอบใจว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นได้กับคนที่เหงามากๆจนเขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย โดยที่ต่อจากนั้นตัวของแทซูเขาเนี่ยก็พยายามตามหาลูกสาวของเขาโดยที่มีมิโดปลอมเป็นนักข่าวไปสืบเรื่องให้ จนเธอเนี่ยได้ข่าวมาว่าเธอเนี่ยเคยติดต่อถามถึงเขาจากต่างประเทศอยู่บ้างและก็ไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเนี่ยเป็นคนฆ่าแม่แล้วก็ยังได้ที่อยู่ของยุนฮีที่สต็อกโฮล์มมาด้วย และดูเหมือนว่าพ่อแม่อุปถัมภ์ของยุนฮีเนี่ยจะเป็นหมอและเธอเนี่ยก็คงมีชีวิตที่สุขสบายดี แต่ทว่าตัวของแทซูเขาเนี่ยก็จะรอฆ่าคนที่ขังเขาไว้ได้เสียก่อนถึงจะติดต่อไปหาลูกสาวหรือว่าไปที่หลุมศพของภรรยาตัวเอง และพอคิดได้แบบนั้นทำให้แทซูเนี่ยก็เลยไล่กินเกี๊ยวซ่าตามร้านอาหารจีนไปทั่วเพื่อที่เขาเนี่ยจะตามหารสชาติที่คุ้นเคยว่าร้านไหนเนี่ยเป็นคนส่งอาหารไปให้เขาระหว่างที่เขาเนี่ยถูกขังอยู่ โดยเขาเนี่ยก็มั่นใจว่าเขาจะต้องเจอรสชาตินั้นแน่ๆเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยลืมมันเลยตลอดเวลาที่ได้กินในช่วงสิบห้าปีที่ผ่านมา แต่ก่อนจะเจอร้านที่ตามหานั้นเขาเนี่ยก็ได้พบว่ามิโดได้คุยแชทกับชายคนหนึ่งที่รู้ว่าแทซูเนี่ยเคยถูกขังมาก่อนด้วย ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเกิดไม่ไว้ใจมิโดขึ้นมาก่อนจะหุนหันออกไปจากร้านอาหารจีนอีกร้านโดยที่ไม่พาเธอไปด้วยเหมือนเช่นเคย และพอได้ออกไปทดลองกินเกี๊ยวซ่าเรื่อยๆทำให้ในที่สุดเขาเนี่ยก็ได้เจอรสชาติที่เขาตามหาเสียที ทำให้เขาเนี่ยก็เลยตามเด็กส่งอาหารของร้านไปจนไปถึงตึกที่ถูกทำให้เป็นคุกส่วนตัว โดยเขาเนี่ยก็จัดการพวกผู้คุมที่ถูกจ้างมาเฝ้าอยู่ในนั้นก่อนจะล้อฟันผู้คุมปากทีละซี่ให้เขาได้เปิดปากพูดจนได้เทปที่พวกมันอัดเอาไว้เวลาคุยกับลูกค้าที่โทรมาจ้างให้ขังคนออกมา โดยตัวของแทซูเขานี่ก็ต้องฝ่าฝูงผู้คุมและก็ต่อสู้กับพวกมันด้วยค้อนเพียงหนึ่งอัน และเขานี่ก็โดนลุมซ้อมและก็ถูกแทงเขาที่หลังแต่เขานี่ก็ปล่อยหมัดอันแข็งแกร่งสู้พวกมันจนพวกมันได้ร่วงไปทีละคนและเขานี่ก็ได้พาตัวเองออกมาจากที่นั่นได้ ซึ่งแทซูเนี่ยก็พาร่างที่บาดเจ็บและโชกเลือดเดินออกมาข้างนอกและเขาเนี่ยก็ล้มลงกลางทางม้าลายแต่เขาเนี่ยก็ได้ชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยพยุงเอาไว้แถมชายคนนั้นเนี่ยก็ยังพาเขาขึ้นแท็กซี่ก่อนจะบอกที่อยู่ของมิโดให้เสร็จสรรพก่อนจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้พบกันใหม่ ทำให้แทซูที่ได้ยินเนี่ยก็แปลกใจและก็สงสัยมากว่าเขาเนี่ยรู้จักตัวเองได้ยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีแรงจะตามเขาไปจึงได้แต่นั่งแท็กซี่ออกมา และมิโดเนี่ยก็เป็นคนทำแผลและดูแลเขาไว้อีกครั้ง ซึ่งเมื่อแทซูดีขึ้นเขาเนี่ยก็ได้เปิดเทปที่ได้มาฟังดูก่อนจะได้ยินเสียงชายที่ว่าจ้างให้ขังเขาเป็นเวลาสิบห้าปีด้วยเหตุผลเพียงเพราะว่าแทซูเนี่ยพูดมากเกินไป และเมื่อได้เบาะแสมาแบบนั้นทำให้ต่อมาแทซูเนี่ยก็ได้ไปหาจูฮวานที่ตอนนี้มีร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เป็นของตัวเอง โดยเขาเนี่ยก็ให้จูฮวานลองฟังเสียงในเทปดูแต่เพื่อนเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นเสียงของใครกันแน่ ทำให้จากนั้นเขาเนี่ยก็เลยล็อกอินเข้าแอปแชทของมิโดและก็ได้เห็นรายชื่ออีเมลคนแปลกหน้าจำนวนมากทำให้เขาเนี่ยก็เลยยิ่งไม่เชื่อใจหญิงสาวมากขึ้นไปอีก และพอคิดได้แบบนั้นเขาเนี่ยก็เลยกลับไปจับมัดเธอไว้กับเตียงและก็ได้คาดคั้นถามว่าคนที่ชื่อว่าเอเวอร์กรีนในแชทนั้นเนี่ยคือใคร แต่ก่อนจะได้คำตอบเสียงมือถือของเขาเนี่ยก็ดังขึ้นโดยจูฮวานเนี่ยก็หาเจอแล้วว่าเจ้าของ ไอ ดี เอเวอร์กรีนนั้นเขาเนี่ยมีชื่อว่าซูแดโอโดยที่อยู่ของเขาก็อยู่ตึกตรงข้ามของมิโดนี่เอง และเมื่อได้ข้อมูลมาแบบนั้นแล้วทำให้แทซูเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ตรงข้ามและก็ได้เจอกับเอเวอร์กรีนที่ไม่ยอมบอกอะไรเขาเลยแถมยังขู่ให้เขาเนี่ยไปตามหาคำตอบกลับมาให้ได้ภายในห้าวันถ้าหากแทซูทำได้เอเวอร์กรีนเนี่ยก็บอกว่าเขาจะฆ่าตัวเองตาย แต่หากทำไม่ได้คนที่จะต้องตายเนี่ยก็คือมิโด และแทซูเนี่ยก็ยังฆ่าเขาไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นแทซูเนี่ยก็จะไม่รู้ความจริงอะไรเลยพร้อมกับที่เขาเนี่ยก็เปิดเสื้อให้ดูว่าเขาเนี่ยได้ผ่าตัดหัวใจมาและเพียงแค่กดรีโมทปิดเครื่องที่ฝังอยู่ในอกของเขาเขาเนี่ยก็จะตายได้ทุกเมื่อ โดยแทซูเนี่ยจึงยังไม่ได้แก้แค้นอะไรในตอนนี้แต่จะไปหาความจริงให้ได้ก่อน และพอคิดได้แบบนั้นแทซูเนี่ยก็ได้กลับไปหามิโดและเขาเนี่ยก็พบว่าเธอเนี่ยกำลังถูกพวกผู้คุมที่เขาจัดการไปก่อนหน้านี้จับตัวเอาไว้และพวกมันเนี่ยก็ลวนลามเธออยู่ โดยพวกมันเนี่ยก็จับเขาเอาไว้ด้วย โดยที่พวกมันเนี่ยก็ใช้มิโดเป็นตัวประกันและพวกมันเนี่ยก็ต้องการแก้แค้นด้วยการถอนฟันเขาบ้าง แต่ทว่ายังไม่ทันจะได้ลงมืออะไรเอเวอร์กรีนเนี่ยก็ส่งกระเป๋าเงินมาให้ก่อนทำให้พวกมันเนี่ยก็เลยยอมออกไปจากห้องอพาร์ตเมนต์แบบง่ายๆแม้ว่าแทซูเนี่ยจะอยากตัดมือของผู้คุมปาร์คที่มันเนี่ยจับหน้าอกมิโดแต่เขาเนี่ยก็ทำไม่ได้ทำให้จากนั้นแทซูเนี่ยก็ได้เช่ารถก่อนจะเก็บข้าวของพามิโดออกมาจากที่นั่น ซึ่งมิโดเนี่ยก็ลาออกจากร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วและทั้งสองเนี่ยก็ไปพักอยู่ในโรงแรม และสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ลงเอยด้วยการมีเซ็กกันจนได้ ทำให้ตอนนี้แทซูเนี่ยก็ได้กลับมาเชื่อใจเธอแล้วว่าเธอเนี่ยไม่ได้คิดจะหลอกเขา และคืนนั้นเองก็ได้มีแก๊สถูกปล่อยเข้ามาในห้องที่ทั้งสองนอนอยู่ ซึ่งเอเวอร์กรีนเนี่ยก็ใส่หน้ากากกันแก๊สเข้ามามองดูพวกเขานอนกอดกันในห้องอย่างไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งพอตื่นขึ้นมาอีกวันพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่ามันเนี่ยมีกล่องใส่มือของผู้คุมปาร์ควางอยู่บนโต๊ะในห้องเรียบร้อยแล้วทำให้แทซูเนี่ยก็เลยมั่นใจว่าเขาเนี่ยถูกดักฟังและสะกดรอยตามอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาเนี่ยก็เลยไปที่ร้านเล็กๆก่อนจะให้ร้านเนี่ยตรวจสอบให้จนพบว่ามีเครื่องติดตามติดอยู่ในพื้นรองเท้าของเขาจริงๆ ซึ่งเขากับมิโดเนี่ยก็ช่วยกันสืบจาก ไอ ดี ของเอเวอร์กรีนและก็ตามรอยจนเจอว่าชื่อจริงของเอเวอร์กรีนก็คืออีอูจินที่เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับแทซูและจูฮวานอีกทั้งยังพบว่าอูจินเนี่ยมีพี่สาวที่ชื่อว่าอีซูอาที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของจูฮวานอีกด้วย ซึ่งจูฮวานเนี่ยก็เล่าให้แทซูฟังทางโทรศัพท์โดยไม่รู้เลยว่าอูจินเนี่ยนั่งอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตของตัวเองว่าซูอาเนี่ยตายเพราะตกลงไปในแม่น้ำหลังจากที่แทซูเนี่ยย้ายออกจากโรงเรียนไปแล้วแถมยังพูดถึงซูอาเสียหายหายว่าเธอเนี่ยเป็นเหมือนโสเพณีโสมมคนหนึ่ง ทำให้อูจินเนี่ยก็ทนฟังไม่ไหวก่อนจะลุกขึ้นไปอัดและแทงจูฮวานจนถึงแก่ความตาย ก่อนจะบอกแทซูที่ยังอยู่ในสายว่าพี่สาวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นโสเพณีและจูฮวานเนี่ยก็ต้องตายก็เพราะแทซูถอดเครื่องดักฟังออกจนเขาเนี่ยต้องมาอยู่ที่นี่นั่นเอง ทำให้ต่อจากนั้นแทซูเนี่ยก็ได้ติดต่อไปหาผู้คุมปาร์คก่อนจะเอาแหวนบนมือไปคืนให้กับเขาและก็ขอให้ปาร์คเนี่ยช่วยขังมิโดเอาไว้ในห้องแบบที่ตัวเองเคยโดนขังเพื่อความปลอดภัยของเธอ และระหว่างนี้เขาเนี่ยก็จะไปทำภารกิจของตัวเอง โดยหากเขาไม่กลับมาภายในวันที่ห้ากรกฎาคมก็ค่อยปล่อยเธอออกมา ซึ่งปาร์คเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะเขาเนี่ยก็แค้นอูจินไม่น้อยไปกว่าแทซูเลย โดยเมื่อมิโดปลอดภัยแล้ว แทซูเนี่ยก็ออกไปสอบถามเรื่องของซูอาจากเพื่อนเก่าๆของเธอ จนได้เรื่องมาว่าซูอาเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมีอะไรกับผู้ชายอย่างที่เขารู้มา และคนที่ดูเหมือนจะรู้ดีที่สุดก็คือตัวของแทซูเองนั่นแหละ ทำให้ในที่สุดแทซูเนี่ยก็เริ่มจำได้ว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายออกไปอยู่โซล เขาเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับซูอา ยิ่งไปกว่านั้นหลังเลิกเรียนเขาเนี่ยก็ยังบังเอิญไปเห็นว่าซูอากับอูจินเนี่ยมีอะไรกันอยู่ในห้องของตึกที่ถูกปิดเอาไว้หลังโรงเรียน ซึ่งซูอากับอูจินเนี่ยก็จับได้ว่ามันเนี่ยมีคนแอบดูพวกเขาอยู่ แต่แทซูเนี่ยก็รีบเอาเรื่องที่เห็นไปเล่าให้จูฮวานฟัง ซึ่งจูฮวานเนี่ยก็ได้ปากโป้งไปบอกกับคนอื่นๆ จนมันเนี่ยเป็นเหตุให้ซูอาฆ่าตัวตาย และวันที่ห้ากรกฎาคมก็คือวันครบรอบวันตายของเธอ และแม้จะรู้แล้วว่าอูจินเนี่ยจับเขาขังทำไม แต่แทซูเนี่ยก็ไม่คิดจะเลิกแก้แค้น เขาเนี่ยก็เลยไปบอกมิโดเพื่อจะบอกลาเธอ และเขาเนี่ยก็จะไปทำสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จลุล่วง และเมื่อบอกลามิโดเสร็จแล้ว เขาเนี่ยก็จำขึ้นมาได้ว่าเอเวอร์กินเนี่ยเคยบอกว่าอยู่บนหอคอยสูง ทำให้เขาเนี่ยก็เลยไปตามหาอูจินที่เพนท์เฮาส์ของตึกสูงจนเจอตัว และเขานี่ก็บอกให้อูจินทำตามที่เคยสัญญาว่าเขาเนี่ยจะตายไปเอง หากว่าเขารู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันมาจากสาเหตุอะไร แต่ตัวของอูจินเนี่ยกลับใจเย็น และบอกว่าเขาเนี่ยลืมเรื่องนี้ไปแล้ว เพียงเพราะมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเขา แต่ทว่าตอนนั้นข่าวลือที่แทซูเป็นคนเริ่ม มันเนี่ยก็ขยายไปกว้างอย่างรวดเร็ว ว่าซูอาเนี่ยตั้งท้อง แต่แทซูเนี่ยก็เห็นรูปของซูอาเข้า จึงสงสัยขึ้นมาว่าวันที่เธอตายไป เธอเนี่ยไปที่เขื่อนคนเดียว ทำไมถึงได้มีรูปถ่ายของเธอที่เขื่อนด้วย และพอได้ยินคำถามแบบนั้น อูจินเนี่ยก็เลยเริ่มเล่าเรื่องต่อไปว่าทั้งแทซูและมิโด พวกเขาเนี่ยก็ต่างโดนสะกดจิตด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งแทซูเนี่ยก็ถูกฉีดยาที่ทำให้มึนงง และก็หลงลืมมาตลอด สิบห้า ปี ทั้งคู่เนี่ยจึงได้มาตกหลุมรักกัน ซึ่งจากนั้นเขาเนี่ยก็มอบอัลบั้มภาพถ่ายให้แทซูได้เปิดดู และปรากฏว่ารูปทั้งหมดเนี่ยก็เฉลยให้เขาได้รู้ว่ามิโดเนี่ยก็คือลูกสาวของเขาเอง ที่อูจินเนี่ยแอบเลี้ยงดูอย่างลับๆ มาตั้งแต่เธอในอายุแค่สามขวบ ทำให้แทซูเนี่ยก็ได้แต่เปล่งเสียงโวยวายออกมา เมื่อเขาได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว อูจินเนี่ยทำเรื่องเลวทรามต่อเขาเพียงไหน ยิ่งไปกว่านั้น การที่เขาเอามิโดไปฝากไว้กับปาร์คก็ยังเป็นกับดักของอูจินอีกด้วย และพอคิดได้แบบนั้น แทซูเนี่ยก็เลยรีบโทรไปหามิโด ก่อนจะบอกเธอว่าเขาจะรีบไปหาเธอให้เร็วที่สุด ก่อนจะขอร้องไม่ให้อูจินบอกความจริงกับมิโด เพราะเธอเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไร คนที่ผิดเนี่ยก็คือตัวเขาเองเพียงคนเดียว ทำให้เขาเนี่ยก็เลยยอมคุกเข่าขอโทษอูจินเรื่องซูอา ขอเพียงแค่ให้อูจินยอมปล่อยมิโดไป และเขาเนี่ยจะยอมทำตามทุกอย่างที่อูจินต้องการ แม้กระทั่งให้เขาเนี่ยเป็นหมารับใช้ก็ยอม แต่อูจินเนี่ยก็ไม่ยอม เขาเนี่ยจะฆ่ามิโด และจะทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครหาซากของมิโดเจอเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ซึ่งทางด้านของแทซูที่สิ้นหวัง ก็ถึงขนาดยอมหยิบกรรไกรมาตัดลิ้นตัวเองต่อหน้าอูจิน ที่ไม่ยอมตกลงเสียที ทำให้สุดท้ายอูจินเนี่ยก็ยอมรับคำขอโทษของแทซูและก็โทรไปบอกไม่ให้ปาร์คบอกอะไรกับมิโดทั้งนั้น และในจังหวะที่อูจินเนี่ยจะเดินออกไปลงลิฟต์เขานี่ก็ทำรีโมทเครื่องกระตุ้นหัวใจหล่น ทำให้แทซูเนี่ยก็เลยรีบคว้ามันมาแล้วกดปุ่มทันทีแต่มันเนี่ยกลับไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นกับอูจินแต่กลับกลายเป็นว่ามันเนี่ยมีเสียงตอนที่ตัวเขาเองมีเซ็กกับมิโดดังออกมาแทน โดยอูจินเนี่ยก็เลยเดินลงลิฟต์ไปด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่แทซูเนี่ยก็ทรุดลงกับพื้นเมื่อได้ยินเสียงนั้น และทางด้านของอูจินที่อยู่ในลิฟต์เขาเนี่ยก็เกิดเห็นภาพหลอนขึ้นมา โดยเขาเนี่ยก็เห็นตอนที่ซูอาจะฆ่าตัวตายซึ่งเขาเนี่ยก็จับมือพี่สาวเอาไว้และก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอตกลงไปในเขื่อน แต่เธอเนี่ยก็ขอให้เขาจดจำเธอเอาไว้เพราะเธอเนี่ยไม่เคยเสียใจเลย และพอพูดเสร็จเธอเนี่ยก็ปลดมือที่เขารั้งเธอเอาไว้ออกก่อนจะตกลงน้ำไป โดยภาพหลอนของอดีตที่ทรมานเขานี้ก็ทำให้อูจินเนี่ยตัดสินใจยิงตัวตายในลิฟต์ตัวนั้นเอง โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นทางด้านของแทซูที่เขาเนี่ยไม่มีลิ้นจนพูดไม่ได้ เขาเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายขอให้นักสะกดจิตช่วยลบความจำให้เขาให้เขาเนี่ยลืมไปเสียว่ามิโดเนี่ยคือลูกสาวแท้ๆของเขาเอง แม้ว่าการทำแบบนี้จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ชั่วร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานแต่เขาเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และพอเป็นแบบนั้นนักสะกดจิตเนี่ยก็เลยช่วยเขาให้ได้ลืมสิ่งที่เขาต้องการลืม โดยหลังจากการสะกดจิตสำเร็จลงตัวของแทซูเนี่ยก็ไปนอนอยู่กลางหิมะในป่าคนเดียว จนกระทั่งมิโดเนี่ยตามมาเจอเขาเธอเนี่ยร้องไห้ออกมาด้วยความไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ และทั้งสองเนี่ยก็กอดกันท่ามกลางความหนาวเย็น โดยเธอเนี่ยก็บอกรักเขาทำให้เขาเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ก่อนที่จู่ๆสีหน้าของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเศร้าเสียใจอย่างมาก ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Oldboy โดยหลังจากที่ดูจบแล้วมันเนี่ยก็คือช็อกมากเลยครับโดยหนังเนี่ยมันก็โหดทั้งภาพและความจริงที่เปิดเผยตอนท้ายและมันเนี่ยก็ไม่ใช่หนังแอคชั่นธรรมดาแต่มันเนี่ยก็เป็นหนังที่กดดันจนเหงื่อออกมือทำเอาคนดูเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้และมันเนี่ยก็ทิ้งบาดแผลในใจคนดูไปอีกนานถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหนังแนวหักมุมแรงๆผมบอกเลยว่าโอบอยเนี่ยคือของจริงเลยครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ แปดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ และสำหรับ iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอไปสักที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยละกันครับ และสำหรับเรื่องหน้าพวกเรา iwannatell จะเอาหนังเรื่องอะไรมาสปอยกันอีกก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราสำหรับวันนี้พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ